ขับผ่านบริเวณอัพทาวน์ของชิคาโกวิดีโอหมายเลข ยี่สิบสี่ ตอนที่ แปด จาก เก้า วิดีโอทั้งหมดของฉันแปลจากภาษาอังกฤษ ขออภัยซอฟต์แวร์แปลทั้งหมดมีความแม่นยำเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นขออภัยในความผิดพลาดใดๆ อัพทาวน์เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการสังสรรค์ แต่ไม่ใช่อีกต่อไปย้อนกลับไปในวัย เจ็ดสิบ ทศวรรษที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ เป็นสถานที่ที่คนจำนวนมากเพิ่งจบการศึกษาระดับวิทยาลัยอาศัยอยู่เพราะราคาที่เอื้อมถึงมีร้านค้าเล็กๆ มากมายร้านอาหารเลกอกอที่ครอบครัวเป็นเจ้าของราคาไม่แพงและเบียร์ราคาถูก ตอนนี้วันนี้ขับรถไปตามถนนในอัพทาวน์ทั้งหมดที่คุณเห็นคือเครือร้านอาหารขนาดใหญ่และร้านค้าเล็กๆทั้งหมดหายไป อย่างไรก็ตามอัพทาวน์เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และรวมถึงย่านต่างๆ เช่นเรกลีวิลล์ เดอะพอลยูนิเวอร์ซิตี้ เออร์วิงพาร์ค เรเวนวูด และเลคยูฉันได้ยินมาว่าที่นี่ยังมีคาเฟ่ทันสมัยละวนจันทร์แจ๊สและบาร์ชั้นเยี่ยมอีกด้วยนี้น่าจะอยู่ในย่านมหาวิทยาลัยเรกลีวิลล์และเดอะพอล อัพทาวน์เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพาผู้หญิงไปออกเดทและลองดูว่าร้านค้าเล็กๆทั้งหมดมีอะไรบ้าง ในทศวรรษที่ แปดสิบ เพื่อนของฉันและฉันชอบไปเที่ยวที่อัพทาวน์เพราะเบียร์ราคาถูก อย่างไรก็ตามในยุค เก้าสิบ บาร์ทั้งหมดเริ่มกลายเป็นบาร์หรูนอกจากนี้ พวกเขาเริ่มเต็มไปด้วยคนผิวขาวเหยียดผิว ดังนั้นเราจึงหยุดมาที่บริเวณนี้ มีคนบอกฉันว่าหลายคนที่เพิ่งจบวิทยาลัยตอนนี้อาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของชิคาโกดังนั้นวันหนึ่งฉันอาจจะไปเที่ยวพื้นที่เหล่านั้นและดู นอกจากนี้ฉันต้องเดินทางไปย่านมหาวิทยาลัยเรกลีวิลล์และเดอะพอลและดูว่ายังเหมือนเดิมหรือไม่ อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งของโอบามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ตัวอย่างเช่นในอดีตฉันจะไปที่คลับเปลื้องผ้าที่มีนักเต้นระบำสีขาวล้วนนักเต้นระบำเปลื้องผ้าทั้งหมดจะทิ้งฉันไว้ตามลำพังฉันสามารถนั่งที่บาร์เพลิดเพลินกับการแสดงและนักเต้นระบำทุกคนไม่แม้แต่จะเข้าหาฉันเพื่อขอเงิน หลังจากโอบามาได้รับเลือกตอนนี้พวกนักเต้นระบำมาขอเงินทั้งหมด ดังนั้นการเหยียดเชื้อชาติอาจมีประโยชน์บางประการ ในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ สาวผิวขาวหลายคนไม่ยอมรับที่จะออกเดทกับชายผิวดำ ในอัพทาวน์ฉันจะไปที่ไนท์คลับหรือบาร์แห่งหนึ่งที่มีคนผิวขาวเป็นส่วนใหญ่และฉันจะไม่เล่น หลังจากโอบามาได้รับเลือกตอนนี้ผมมีผลงานมากมายตอนนี้ฉันเล่นแค่นั่งที่บาร์ไม่ทำอะไรเลยฉันจะพูดกับตัวเองคืน นี่คือสิ่งที่รู้สึกเหมือนเป็นเด็กผิวขาว ใช่ย้อนกลับไปในวัย แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ฉันก็ไปไนท์คลับหรือบาร์สีดำด้วยแต่สำหรับผู้หญิงผิวดำบางคนฉันเป็นเด็กผิวขาวมากเกินไปสำหรับพวกเธอหลายคนสาวผิวสีคนอื่นๆคงไม่มองฉันเพราะฉันเป็นคนผิวสีหน้าตาดีที่อาศัยอยู่ในแถบชานเมืองและพวกเขากลัวว่าฉันจะนอกใจโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว เพื่อนชายผิวดำคนหนึ่งของฉันในวิทยาลัยบอกฉันว่าผู้หญิงผิวดำหลายคนต้องการคบกับฉัน แต่กลัวเกินไปสาวผิวสีคนอื่นๆ ไม่รู้ว่าจะจัดการกับฉันอย่างไร เพราะพวกเขาคิดว่าฉันเป็นเด็กผู้ชายผิวขาวในชุดดำฉันไม่ได้เล่นฟุตบอลหรือบาสเกตบอล ฉันเล่นยิมนาสติกและแร็กเกตบอล อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงสำหรับชิคาโกเท่านั้นหลังจากย้ายมาที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐอาริโซนานักศึกษาผิวดำที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐอาริโซนาเคยชินกับการอยู่ท่ามกลางคนผิวขาว ดังนั้นฉันจึงเข้ากันได้โดยไม่มีปัญหา ดังนั้นคนผิวดำจึงไม่เหมือนกันทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา และคนผิวขาวก็ไม่เหมือนกันทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ฉันมีเพื่อนชายผิวสีคนหนึ่งชื่อสคิปซึ่งเติบโตขึ้นมาในย่านชานเมืองชิคาโกที่มีคนผิวขาวเป็นส่วนใหญ่สกิปไปมหาวิทยาลัยที่เป็นคนผิวสีล้วน และเขาบอกว่าเขาต้องเรียนรู้วิธีคุยกับสาวผิวสี ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ แปดสิบ คุณต้องใช้วิธีอื่นในการพูดคุยกับสาวผิวดำเมื่อเทียบกับสาวผิวขาว สคิปบอกว่าเมื่อคุณคุยกับสาวผิวดำคุณต้องก้าวร้าวและกล้าแสดงออกมากขึ้นสำหรับฉันนี่เป็นงานที่มากเกินไปง่ายกว่าที่จะย้ายไปแคลิฟอร์เนียซีแอตเทิลหรือกลับไปที่อาริโซนา แม้แต่ตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในเขตดินแดนชิคาโกผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ฉันเดทด้วยคนผิวสีขาวลาติโนและเอเชียก็ไม่ได้มาจากชิคาโก
ฝากกดไลค์แสดงความคิดเห็น หรือกดติดตามขอขอบคุณ